sadoodta
สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปโรงพยาบาลนะครับ เพราะว่าคุณหมอนัดเอนจอย ตรวจครรภ์อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย คุณหมอแจ้งเราว่าเด็กน่าจะแท้งแล้วใช่ไหม แต่ทีนี้ ตอนนี้ยังเด็กยังไม่หลุดออกมาเลยนะ ยังไม่แท้งเลย2 สัปดาห์แล้ว
วันนี้เดี๋ยวเอนจอยก็น่าจะไปตรวจอีกรอบหนึ่งอะไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไง คือเอนจอยยังรู้สึกว่าเหมือนตัวเองยังแบบ ยังท้องอยู่ที่บอกว่ารู้สึกนี่คือแบบไม่ได้รู้สึกว่าลูกดิ้นหรืออะไรนะ เพราะว่าเด็กเขาเล็กมากยังไม่รู้สึกขนาดนั้นอยู่แล้ว แต่เอนจอยรู้สึกว่าเอนจอยยังมีอาการแพ้ท้องอยู่นิดหน่อย คืออาการแบบท้องผูกหรืออะไรเงี้ย เวียนหัวนิดหน่อยอะไรเงี้ยเอนจอยยังเป็นอยู่ แต่แล้วก็เอนจอยไม่มี คือไม่ปวดท้องเหมือนตอนรอบแรกที่เอนจอยแท้งใช่ไหมแล้วเอนจอยก็
ใช้ 3ช่องทางซ้ายเพื่อเบี่ยงซ้ายและอยู่บนทางคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิต
ไม่มีเลือดไหล แบบเปื้อนเหมือนครั้งที่แล้วเลยอะไรเงี้ย ไม่มีแบบสีน้ำตาลอะไรเงี้ยก็ไม่มีเลยอ่ะ มันทำให้เอนจอยคิดว่าแบบ
เดินทางต่อไปบนทางคู่ขนานถนนวิภาวดีรังสิตอีก
เฮ้ย เอนจอยแบบ แท้งจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
1.5 กิโลเมตร
ก็คิดว่าตัวเองแบบ แต่คิดว่าคุณหมอเขาก็คงดูแบบ ดีแล้วแหละ แต่ว่าก็ยังมีความหวังอยู่นิดหน่อย คุณหมอนัดดู2สัปดาห์ใช่ไหม คือเอนจอยยังไม่มีอาการเลยอ่ะ ก็ ไม่รู้ว่าคุณหมอจะแบบขูดมดลูกหรือเปล่า แต่เอนจอยเอาจริงๆเอนจอยไม่อยากขูดมดลูกอ่ะ เพราะว่า คือช่วงนี้เอนจอยไม่อยากนอน โรงพยาบาล คือไม่ค่อยได้อยากไปไหนช่วงนี้อ่ะ ก็โควิดใช่ไหมอย่างที่ทุกคนรู้ ก็เลยแบบ ถ้าสมมติว่าเขาไปแล้วจริงๆอะไรเงี้ย แล้วแบบ เขายังไม่หลุดออกมาอะไรเงี้ย เอนจอยอาจจะขอหมอว่าแบบขอแบบ ดูอีกแป๊บนึง อีกสัก2อาทิตย์ได้ไหม หรืออาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย ก็ ไม่รู้เหมือนกัน ไปลุ้น ก็
อีก 500 เมตรใช้สองช่องทางขวาเพื่อเบี่ยงขวา
ไม่รู้จะเรียกว่าตื่นเต้นหรือกังวลดี
กังวลแหละ <laughs> ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อ
<laughs> ใช่ คิดว่าหมอก็คงแบบไม่ได้อยากทำช่วงนี้เหมือนกัน
ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นพร้อมกันนะครับ ก็อัปเดตนะครับ เมื่อกี้ไปตรวจกับคุณหมอแล้วก็คือเด็กก็ไม่โตอะคือเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าถุง น้ำคร่ำอ่ะใหญ่ขึ้น ทีนี้มันก็เลยยังไม่แท้งนะฮะตอนเนี้ย หมอก็เลยนัดตรวจอีกอาทิตย์หนึ่งอัปเดตนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวก็มาลุ้นอีกสัปดาห์หน้านะฮะ ว่าจะหลุดหรือยังนะ เป็นไงครับ รู้สึกยังไงบ้าง วันนี้
ก็ตอนแรกก็มีความหวังนิดหน่อยพอเห็น ถุงตั้งครรภ์ใหญ่โตก็เลยแบบโอ้ หมอคะแต่ว่าถุงมันใหญ่ขึ้น แล้วหมอก็บอกว่าอ๋อแต่เด็กไม่โตแล้วค่ะเห็นไหมเนี่ยมันแบบเริ่มแบบเป็นก้อนๆแล้วเริ่มแบบ
แล้วมันเท่าเดิมนะ
ใช่ตัวเท่าเดิม
ขนาดมัน 7 วีคเหมือนเดิมเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งที่ตอนนี้มัน10 วีคแล้ว
ใช่ แล้วก็ตัวก็เริ่มเป็นแบบเริ่มกลายเป็นก้อนแล้วอะจากที่ตอนแรกเห็นเป็นตัวใช่ไหมตอนนี้เริ่มมันเป็นแบบเป็นก้อนแล้ว ก็เลยคิดว่าโอเค จำใจแล้วแล้วก็ อยากให้หลุดได้เองโดยธรรมชาติเพราะว่าถ้าขูดมดลูกก็คือแบบเรื่องใหญ่ต้องตรวจโควิดต้องแบบหลายอย่างมาก
ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกนะ
ใช่แล้วจอยก็ไม่อยากนอนโรงพยาบาลช่วงนี้ด้วย
หมอก็ไม่อยากเหมือนกัน
ใช่หมอก็ไม่อยาก
ก็เลยแบบต้องรอก่อนเลยว่ะ
ก็ ใช่ค่ะ
ก็ อธิษฐานเผื่อพวกเราด้วยแล้วกันนะครับ ขอให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติอย่างปลอดภัยนะฮะ เมนูใหม่ สปาเกตตี้ต้มยำทะเล